สวัสดีค่ะ Namcha Ai ch นะคะวันนี้เรามาเล่นเกมซากุระมีเตอร์ค่ะ วันนี้ เราจะมาห้าม snowman นั่นเองไปเริ่ม เลย วันนี้ไม่มี snowman ขึ้นเลย แต่ก็ขึ้นนิดหน่อยนะ ไม่มี snowman อะไรเลย ลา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  ถอดเสื้อเนี่ยหนาวจะตาย ไปใส่คลูเบอร์แกน ชินชอนชันชิน ไม่ใช่แบบนั้นสิ โอ้ได้อยู่ ไปหาแค่สักอย่าง โอ้ยเมื่อไหร่ โป จะมาเนี่ย ไปถามพ่อก่อน ว่าจะมีโปมาเรียน พ่ออะไรดู ผู้ใดโปจะมาโปก็นั่ง อะไรก็ไม่รู้พอจะรันทำงานอยู่เอาไปชิวๆ ไปเล่นที่อื่นไป ได้สิ ไปรับโปไปโรงเรียนก่อนวันนี้ต้องไปโรงเรียนใส่ โปโปมานี่ อะไร เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อบ้านเธอก่อน เสื้อนี้เอาไปโรงเรียนก็ดีอยู่นะ มันไม่เอา ชินจอจอชินจอจอชินตอชินจอมาปนี้ เดี๋ยวห้องผม ถ้าเอาชุดอื่นมันก็ยิ่งไม่สวยเหมือนเดิมนะ สวยสิ ชุดแปลก เพื่อนมันชุดแปลกๆจะไม่เอาแล้ว ไปโปไปกัน ฉันเพิ่งมารับเธอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเธอ อยากมารับเธอก็ไม่ได้เลย ไปโรงเรียนกัน ขับรถมอเตอร์ไซค์แบบ เท่ๆสิ ฉันอยากจะเท่จริงอะ เกือบไปชนชาวบ้านเขาอะ เมื่อกี้ไม่มองอะไรเลย โอ้ my god เกือบไปชนชาวบ้านเขา ชาวบ้านคนอื่นก็ไม่เอาแล้ว เขามาเดินตามถนนนี้ใครจะไปฉี่ ได้เราไม่ ดีค่ะ ได้ดูหิมะนี้ก็ดี หิวหัว ก็ดูเขาพูด พูดอะไรของเขาหิวหัวหิวหัว ใช่นี้ ที่ แล้วโอ้ โห โหนะรถเธอน่าจะพังไปแล้วแหละ ชิงชอซันชิม ชอซันยิงเก่งไป เนี่ยมันจะไม่ดีจริงเหรอ ดีจะบอกว่าไม่ดีได้ไงล่ะ ครูไม่ให้ย้อมสีผมมานะคะสีม่วงไม่ให้ย้อมอย่างเดียวเลยค่ะ สีแดงย้อนได้อยู่ค่ะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ สองคนนี้ไปย้อมสีผมมาไหมครูไม่ให้ ย้อนมา ครูนายหนู ไม่อยู่ทานอะไรเลยนะเราเนี่ย ครูคะหนูยังไม่อนุญาตครูทำอะไรค่ะ ย้อมสีชมพูมาไม่ย่อย ทำไมเธอถึงย้อมสีชมพูมา ครูหนูจะลันนอนอยู่ นอนทำไม ลานเรียนไม่ให้นอน มาเต้นมาบอดเพื่อน จริงขอบคุณแค่ครูจะรู้ว่าไม่ใช่เก่ง อยู่เลยอะบอเต้น มากับฉันเหรอฉันอยู่นี่ โอ้ยมาตามฉันเถอะ เมยสิ โอ้ยฉันก็ชอบชุดนี้เหมือนกันนะเนี่ยมาโรงเรียนเนี่ย ใช่แล้ว ฉันเข้าห้องผู้ชายก่อนนะฉันปวดฉี่ โอ้ย ตัวเองก็ไปฉี่สิ ชีซิเลียน Organization ไปปุ๊บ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 ไป แต่ก็ไม่เคยเจอโรงเรียนสโนว์แมนอะไรแบบ ใครจะไปขับ ก็ฉันไง ขี่มอไซค์แว้งแว้งแว้ง มีคนนั้นไปเลย เข้าสวนไม่มีใครอยู่เลยนะ แต่ว่าแม่ ไม่หมดที่ไหนจะมีเล่า มันมีเรื่องฟังด้วย เขาพูดนี่ฉันไม่กลัว ไม่กลัว เรื่องแค่นี้จะไปกลัวอะไรไม่มีแม่มดหรอก มันไม่มีที่ไหน เรื่องแค่นี้จะไปมีได้ไง ทางออกก็มีทางออกสิ ใครขี่เป็นนะก็ขี่ใครก็ไม่กลัวอะไร ไม่มีแม่มด ถ้าจะไปมีแม่มดมันไม่มีหรอก พูดมากจะตายมันก็มีสิ เห็นไหมฉันบอกแล้วมันไม่มีมันไม่มี เธอก็ว่ายังบอกว่ามี ปะเดี๋ยวก็หล่นทาง ไปถึงที่แล้ว ไปแป๊บเดียว ฉันต้องบอกว่า ไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวเลยนะบ้านเราอยู่ใกล้ๆกัน ขี่รถมอเตอร์ไซค์แว้ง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  มีตกตายนั่น โอ้ my god ไปเพื่อน ถอยมาก็ชอบ ออกไป จาก ฉันให้จอย ไอ้โลดนี้มี นี่ พ่อเป็นอะไร มากไหม อ้าวสวัสดีนี่อะไรเหรออ้าวพ่อไม่มีรู้ ก็ให้ไปเลือกตามเองนะ อย่าไปตามเขาจะไปเอาอาหารให้เขากิน พ่อเธอเป็นอะไรมาก ไม่รู้ บ้านเธอไม่ดี เลยนะ ใช่แล้วเสร็จ อาจจะจบคลิปแล้วนะคะ ถ้าจะชอบคลิปนี้นะคะลืมกด subscribe กดดิ่งไม่บ้ายิ้มแม่นำจะทอดจำชัยAI ใช่แล้ว สำหรับวันนี้ไปบายบ๊ายบายนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ